สวัสดีครับหมอเกม Grandmaster Clinic นะครับก็ จะมาพูดอธิบายเกี่ยวกับกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะครับตอนนี้ก็จะสังเกตได้ว่า ใครก็ตามที่ไปตามคลินิกเนี่ยเขามักจะถูกทักว่าเป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงต้องแก้ไขโดยการผ่าตัดกล้ามเนื้อตาอะไรเงี้ยนะครับ หมออยากจะให้ดูภาพด้านหลังหมอนะก็คือว่า อยากอธิบายให้ฟังว่าคนที่เป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเนี่ย แท้จริงแล้วเป็นอย่างไรนะครับนะดูจากภาพข้างหลังเราจะเห็นว่าอันที่หนึ่ง ลูกตาดำนะลูกตาดำเนี่ยข้อสังเกตที่หนึ่งเลยคือลูกตาดำสองข้าง มักจะไม่เท่ากัน ถ้า ลูกตาเปรียบเสมือนกับดวงจันทร์นะครับนะก็เป็นดวงจันทร์แค่ครึ่งดวงเห็นไหมคนไข้ด้านหลังเนี่ยจะเห็นว่า ดวงตาสองข้างไม่เท่ากัน อันที่สองก็คือว่า ข้างที่เป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง มักจะไม่ค่อยมีชั้นตาหรือมีชั้นตาแต่ก็ไม่ชัดเจนนะครับนะเป็นชั้นตาตื้นๆนะครับนะ อันที่สามที่สังเกตได้ก็คือ เวลาคนไข้ พูดคุยเนี่ย มักจะต้องพยายามใช้คิ้ว ในด้านที่เป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเนี่ย เขาเรียกไงยกคิ้วขึ้นเลิกคิ้วขึ้น เพื่อที่จะดึงเปลือกตาขึ้น นะครับอันนี้ส่วนใหญ่นี่คือหลักๆเนี่ยมี3ข้อนะ กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเนี่ย พบได้3สาเหตุกันละกันอันที่หนึ่งก็คือ พบมาตั้งแต่กำเนิดคือเกิดขึ้นมาเป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงพวกนี้มักจะแฝงมากับพวกคนที่เป็น ตาชั้นเดียวนะ บางคนมีตาชั้นเดียวเพราะไม่มีชั้นตานะแล้วลูกตาดำก็ไม่โตนะ พวกนี้อาจจะมีกล้ามเนื้อตาแรงแต่พ่อแม่เนี่ย คิดว่าเป็นแค่ไม่มีเหล่าเต็งคือเป็นอาติอมวยธรรมดาอันนี้ก็สาเหตุหนึ่งนะครับ อันที่สองก็คือ เป็นโรคบางชนิดก็คือมาไล่ได้รับตอนหลังก็แล้วกัน อาจจะป่วยนะครับนะเป็นโรค myasthenia gravis นะครับหรือมีเส้นเลือดโป่งพองที่ไปกดเส้นประสาทคู่ที่3นะทำให้เปลือกตาเนี่ยไม่สามารถลืมตาได้นะครับนะ มันจะมีเส้นประสาท3 4 6เนี่ยแหละนะถ้าสมมติว่า มี เส้นเลือดผิดปกติไปกดเส้นประสาทเหล่านี้ก็จะทำให้คนไข้ลืมตาไม่ค่อยได้นะครับนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเมื่อเราอายุมากนะครับกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงที่เกิดขึ้นจาก ความที่อายุเยอะสูงอายุเนี่ยก็จะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราเกิดภาวะกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงได้แต่อายุมากในที่นี้ก็ประมาณสัก 60-70 เนาะอย่างเงี้ยนะครับนะ การผ่าตัดเดี๋ยวหมอจะมาพูดให้ฟังอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้อย่างที่บอกว่าให้รู้ก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงจะเป็นอย่างในภาพด้านหลังนะครับนะ แล้วมันก็จะมีการวิธีผ่าตัดเนี่ยหลากหลายวิธีมากๆผ่าตัดแบบไหน เหมาะแต่ละวิธีไม่เหมือนกันนะครับนะ การเป็นมากเป็นน้อยของกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงก็จะส่งผลลัพธ์ในการผ่าตัดไม่เหมือนกันเช่นกัน นะครับวันนี้ขอพูดแค่นี้นะครับครับสวัสดีครับหมอเกมแกรนด์มาสเตอร์คลินิกนะครับ